สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำขั้นตอนการ กวนเตรียมกวนไส้ถั่วนะคะ ก็คืออันนี้ขั้นแรกเราจะใช้ถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ ห้าร้อยกรัมนะคะ ถุงนี้ ราคาเปิ้ลซื้อมา ยี่สิบหก บาทนะคะ แล้วแต่พื้นที่บางที่ก็อาจจะแพงหรือถูกกว่านี้นะคะ อันนี้ถุงนี้ ห้าร้อยกรัมนะคะ ยี่สิบหก บาท เมื่อเราได้ถั่วมาแล้ว เรานำมาล้างนะคะ นำมาล้างสัก สี่ห้า น้ำ จะขอตัดขั้นตอนนั้นไปก่อน เพราะกลัววิดีโอจะยาวนะคะ นำถั่วมาล้างประมาณ สี่ห้า น้ำ หรือล้างจนน้ำใสนะคะ แล้วเราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณ หก ชั่วโมง พอเราแช่ได้ หก ชั่วโมง หรือเราจะแช่ก่อนนอนก็ได้ ตื่นเช้ามาเราก็เตรียมตัวกวนไส้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา เมื่อเราแช่ครบเวลาแล้ว เราก็นำถั่วมาล้างอีกรอบหนึ่ง แล้วก็นำมานึ่งนะคะ อันนี้เป็นถั่วที่นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นถั่วที่นึ่งนึ่งสุกเรียบร้อยแล้ว เราจะพักให้เย็นนะคะ แล้วเราจะนำมาปั่น ปั่นให้ละเอียด คือเราจำเป็นต้องพักถั่วให้เย็นนะคะ อันนี้มันไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะคะ เพราะถ้าถั่วไม่เย็นเวลาปั่นมันจะเป็นก้อนเหนียวนะคะ แล้วมันจะปั่นยากนะคะ อันนี้เดี๋ยวขอตัวไปปั่นถั่วให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปกวนกันนะคะ พอเราปั่นถั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ถั่วแบบนี้ ถั่วปั่น ปั่นแบบแห้งนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ พอปั่นเสร็จแล้วเราจะนำส่วนผสมทุกอย่างน้ำน้ำมันน้ำตาลนะคะ เนยเกลือนิดหน่อยนะคะ ตามสูตร เราจะมาใส่กระทะแล้วเราจะ กวนทุกอย่างเข้าด้วยกันจนเดือดนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันหมดจนเดือดนะคะ พอเดือดได้ที่อย่างนี้ เราค่อยเทถั่ว ที่เราปั่นไว้แล้วลงนะคะ วิธีการกวนแบบนี้มันจะทำให้ ลดระยะเวลาในการกวนลงไปได้เยอะนะคะ เราจะไม่ต้องทำถั่ว ปั่นใส่น้ำนะคะ วิธีนั้นมันจะทำให้ เวลากวนเสียเวลากวนประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่วิธีนี้เขาจะง่ายนะคะ อันนี้นะคะ จากที่เราเทถั่วใส่ น้ำที่เดือดๆเมื่อกี้ เรากวนอยู่ประมาณไม่ ไม่ถึงห้านาทีนะคะ ก็จะได้ถั่วกวนที่สวยแบบนี้พร้อมใช้แล้วนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่เร็วมากนะคะ ปกติกวนถั่วยังไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นาทีนะคะ สามารถเอาไปดัดแปลงใช้กับวิธีการกวนอย่างอื่นได้นะคะ แต่เราต้องอาปั่นส่วนผสมให้แห้งนะคะ แล้ววิธีการตอนที่เราต้ม ส่วนผสมเราสามารถ ใช้ไฟแรงได้นะคะ เร่งให้เขาเดือดได้นะคะ ส่วนผสม แต่พอเราใส่ถั่วหรือใส่เผือกลงไปแล้วเงี้ย เราจะต้องใช้ไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไหม้นะคะ ก็ เราจะทำอย่างนี้อยู่ไม่ ไม่เกินห้านาทีอะค่ะ เนี่ยเขาก็แห้งแล้วพร้อมใช้แล้วนะคะ แค่ไม่ติดพายไม่ติดกระทะก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ แล้ว ไส้ถั่วนี้เราสามารถ เมื่อเย็นแล้วเราสามารถเก็บใส่กล่องและแช่ฟรีซไว้นะคะ เวลาจะออกมาใช้ก็มาวางข้างนอกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งให้ละลายแล้วก็ใช้ได้ตลอดนะคะ อันนี้เพื่อนทำสูตรนี้ไว้ขาย ก็แช่ได้เป็นหลายเดือนเลยค่ะ เพราะเวลาทำแต่ละทีเราต้องทำไส้ไว้เยอะ เราจะไม่กวนบ่อยนะคะ ทำเสร็จแล้วเราก็จะ ใส่ช่องฟรีซสต็อกไว้นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปปั้นกันค่ะ ลืมบอกไปนะคะ เวลา เราใช้กระทะที่จะกวนเนี่ย แนะนำให้ใช้กระทะเทฟลอนนะคะ จะได้ไม่ติดกระทะนะคะ ส่วน ไส้ของเราเนี่ย ถ้าใครที่ชอบให้แบบเขามีความมันๆหน่อย จะอร่อยกว่าก็เปลี่ยนส่วนผสมที่เป็นน้ำนะคะ ให้ไปใช้กะทิแทนนะคะ แต่สูตรนี้เราจะไม่ใช้กะทินะคะ เพราะส่วนใหญ่ เพื่อนจะทำส่ง ขายออนไลน์นะคะ เราจะส่งตามขนส่งเรากลัวเขาจะอยู่ได้ไม่นานก็เลย ไม่ได้ใส่กะทินะคะ แต่ถ้าทำกินเองใส่กะทิจะอร่อยกว่านะคะ เปลี่ยนส่วนผสมที่เป็นส่วนของน้ำตามอัตราส่วนนั้นเลยนะคะ เปลี่ยนเป็นกะทิแทนค่ะ ขอบคุณนะคะ